ค่ะ วันนี้เราจะพาท่านเข้ามาดูการกระบวนการทำข้าวปุ้นในพิธีกรรมต่างๆ เช่น บุญเดือน3บุญเดือน4บุญเดือน6ค่ะ เชิญตามมาเลยค่ะ เล็กๆน้อยๆแก๊บแก๊บแก๊บรวดรวด ก็ต้องถ่ายวิดีโอถ่ายแก๊บแก๊บแก๊บตัดต่อง่าย ตามเรามาค่ะ สวัสดีค่ะคุณยายทำมากี่ปีแล้วคะ ทำมา30 ปีแล้ว คุณยายทำเพื่อจำหน่ายหรือเพื่อครอบครัวของคุณยาย อันไหน ไปตรงนี้ น้ำ ถ่ายวิดีโอ
โอ้ยจะได้บ่ได้มีกล่อง
ได้